มีมุมสบายๆเล่นๆบ้างไหมคะ
จริงๆก็มีนะคะ คือเอมเป็นเอมเป็นคนสบายมาก เอางี้ดีกว่า
เออ
อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่แบบว่าทุกคนชอบถามแล้วเอมก็งงว่ามันมาจากไหนอ่ะ คือเราเป็นคนที่ขี้เกียจ เป็นคนที่สบายเรารักความสบายมาก แล้วเอมก็ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก
อืม
มันอาจจะยุ่งยากในสายตาคนอื่นแหละ แต่ตราบตราบใดที่เรารู้สึกง่ายอ่ะมันก็คือง่ายค่ะเราจะไม่ค่อยเถียง
อืม
เราจะไม่ค่อยอะไร เราอาจจะถามบ้างอะไรบ้างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เวลาอยู่กับแก๊งเพื่อนนี่คือเมาส์กันเรื่องอะไรอะคะ
การ์ตูนค่ะ
กัเห็นอะไรนะเมื่อวานที่ทวีตเทนเทนเทนอะไรสักอย่างนะคะชื่ออะไรนะคะ
อ๋อ เทนเงินว่ะอุซุยเทนเงิน
คือคืออะไรอะคะ
อืมเขาเป็นแบบตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะ ดังมากกำลังจะมีซีซั่นสอง
อ๋อคือเราไม่ได้อยู่ในวงจรนั้นเนาะเราอาจจะไม่รู้จัก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะเฌอเอมอินกับอะไรคะตอนนี้
เอ็มก็อินกับการ์ตูนนะคะ ที่จริงเอ็มมองว่าหน้าที่ spokesperson ของเอ็มที่ effective ที่ effective ที่สุดนะคะ คือการที่ได้พูดเรื่องของวงการการ์ตูนให้คนนอกรับรู้ให้รู้ว่าแบบให้มีคนอยากดูเซนเซย่า ให้มีคนรู้ว่าอุซุยเทนเกนเป็นใคร ให้มีคนรู้ว่าคิเมสึโนะยายบะกำลังจะมีซีซั่นสองอะไรเงี้ย เรารู้สึกแบบโอ้มีความสุขมากๆเลยสิ่งนี้ อืม
คือดูแบบแววตาเป็นประกายมากกว่าพูดเรื่องเมื่อกี้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันเนี้ยค่ะคือสิ่งที่เรารู้สึกเป็นงานที่ทำด้วยใจ
อ่าจุดเริ่มต้นเลยของของความสนใจในการ์ตูนของเอมนี่มาจากไหนนะคะ
ค่ะ อืมตอนเด็กๆเอ็มอยู่บ้านคนเดียวค่ะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะมีหนังสือเยอะแล้วก็มีหนังสือการ์ตูนพี่สาวด้วยเราก็เลยอ่านแล้วเหมือนเราเป็นเด็กติดการ์ตูนตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเพราะเรารู้สึกมันมีภาพมันมีคำพูดเราก็เรียนไปโดยปริยายแล้วอาจจะเพราะว่ามันเหมือนมันติดตั้งแต่เด็กเกินไปอะค่ะเราก็เลยโตขึ้นมาเป็นคนที่มันเบียวไปเองโดยไม่มีสาเหตุ
อ่า อืม อ่าฮะ แต่จริงๆมันมีจุดร่วมกันระหว่างการที่เป็นคนช่างอ่าน
ค่ะ
ก็เลยเหมือนมีความรู้รอบแล้วก็ขณะเดียวกันก็รู้เรื่องการ์ตูนไปด้วย
ค่ะ ก็อาจจะใช่นะคะเพราะว่าหลายอย่างก็รู้จากการ์ตูน
อ่าอารมณ์ขันของเฌอเอมเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ดาดดื่นมากเลยค่ะพูดยากมากคือเอมเห็นไงเดียเหมือนเอมดูแบบ standee อะไรนะ standing comedian อะไรเงี้ยเออ stand up comedian เอมก็ขำแล้วหรือว่าเอมเห็นแบบมีมมีมนกหงส์หยกเอาหัวเข้าไปในกระดิ่งเอมก็ขำแล้วเห็นมีมที่เป็นแบบนกสีเหลืองๆแล้วแบบยันหว่างมาเลยพวกเหี้ยหนูก็ขำจริงๆอันนี้คืออันนี้ก็คือขำขำไปหมดคือเอมแบบไม่ไม่มีสาระเลยหรือบางทีเป็นมีมแบบ classical meme อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Stand up comedian ค่ะ อือหือ อ่า
ก็ขำอืม
ซึ่ง sense of humor เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับคนทั่วไปหรือเปล่า คนก็เลยมองว่าเฌอเอม serious
ก็ ใช่นะคะคือเอมว่า sense of humor เอมมันเป็นอะไรที่อ่าเหมือนมันต้องรู้จักเอมระดับหนึ่งแล้วอีกอย่างก็คืออ่าอย่าง sense เรื่องแบบนางงามคนแรกที่โดนแก๊สน้ำตาอันนั้นมันคือมันคือทวิตที่ตลกมากเลยนะ
สำหรับเฌอเอม
สำหรับเอมแล้วสำหรับทุกคนที่อยู่รอบๆเอมอะค่ะคือมันตลกมากๆเพราะว่าทุกคนจะแบบเป็นนางงามคนแรกที่โดนปลดเอ่อไม่แน่ใจว่ามีก่อนหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นคนแรกที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วโดนปลดเลยอะเขาแบบ
อืม อืม
เหมือนเขาไปเป็นคนแรกที่ร้องเพลงเซนเซเป็นคนแรกที่มันเป็นเหมือนแบบวาทกรรมคนแรกมันคือความตลกของเราอะค่ะ เราไม่ได้มองว่ามันซีเรียสขึ้นมาอะไรเงี้ยอืม
อ่า แต่คนก็ดันเอาไปเป็นดราม่าเนาะว่าแบบอุ๊ยยังเรียกตัวเองว่าเป็นนางงามอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ดราม่ามันก็มีประโยชน์ของมันนะคะ ถ้าเรามองจริงๆแล้ว อันที่จริงเนี่ยเมื่อวานเอ็มให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่ง ซึ่งเอ็มจงใจพูดคำว่าเอ็มเป็นนางงามที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเวลาขณะหนึ่ง
อืม อืม
อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้ ในฐานะที่ยังเป็นแค่ผู้เข้าประกวด
อืม
เรารู้ว่าคนต้องดราม่า แต่นั่นก็คือสิ่งที่เราอยากให้เกิด เพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มมีการผูกรวมเอมเข้าไปกับมวลชน อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ยว่ามันง่ายมากที่จะเดาความชอบธรรมของมวลชนหรือกับของผู้ชุมนุม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ isolate ตัวเองออกมาจากข่าวการเมือง แล้วมันต้องใช้อะไร มันก็คือคำว่านางงาม เพราะนี่เป็นปัจจัยที่ทุกคนได้ยินปุ๊บทุกคนต้องด่า
อืม อืม
ด่าแน่นอน คือตอนนี้เราเลือกไม่ได้เราจะโดนหรือไม่โดน
อืม ค่ะ
แต่เราจะให้คำด่าเราเนี่ยมันไปในทิศทางไหน อยากให้เขาสนใจอันไหน เพราะเมื่อมันด่าซ้ำเรื่องเรื่องหนึ่งมากๆค่ะ มันก็เหมือนการ พี อาร์ bad พี อาร์ ซ้ำๆอ่ะ อีกเรื่องมันจะหายไปเอง เอ็มต้องการให้ข่าวการเมืองตอนนี้เนี่ยนะ มีแต่ กลุ่มแพทย์อาสา มีแต่ชาวบ้านบางกลอย
อืม
มีแต่เขื่อนท่าแซะ มีแต่ผู้ชุมนุมหน้ากระทรวงเกษตรกรรม มีแต่ คุณลุงคนจร มีแต่การตรวจสอบความโปร่งใสของยุทโธปกรณ์ในการชุมนุม
อืม
ในการสลายการชุมนุม
ค่ะ
เอ็มต้องการให้ข่าวการเมืองไม่ต้องมีเอม เพราะเรารู้แล้วว่าถ้ามีเราเมื่อไหร่อ่ะ มันจะถูกหักเหความสนใจ เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ
อืม
เต็มที่เลยค่ะทุกคน ยันวางไปเลย
<laughs> ไม่เลย
ยันวางไปเลย ไม่ต้องยั้ง
แล้ว สำหรับเฌอเอมคำถามแบบคลีเช่หน่อยนะคะความรักคืออะไร
ค่ะ เอ็มว่าความรักมันคือการ รับผิดชอบร่วมกัน
อืม
หนึ่งคือถ้าเราพูดความรักในแง่ของชีวิตคู่ชีวิตคู่สมรสเนี่ยมันคือการที่คุณมีภาระร่วมกัน แบ่งเบาร่วมกัน คุณจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
อืม
ค่ะ ต่อมาก็คือความรักในแง่ของ คุณจะยอมรับอะว่าคุณจะไม่ลอยลำไปอยู่คนเดียว สมมติมันเป็นในแง่รักโรงเรียนรักอะไรอะวันหนึ่งที่มันเกิด
อืม
เหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ defend ไหม คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่พัฒนามันไหม คุณจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะยอมรับผิดตรงนี้ไหม
อืม
ซึ่งเอมมองว่าจุดเนี้ยคนเราไม่ได้โอบรับความผิดในสิ่งที่เรารักมากพอ ความรักคือการ you never walk alone นะคะถ้าเธอมีบาป
อืม
เราจะรับบาปเดียวกับเธอ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการเลือกคนรักในแบบของเฌอเอม
มันมาเองอะค่ะ ไม่ได้เลือก ก็
สวยอะ
คือ คือเอม เอมเนี่ยเคยมีสเปคแบบจิบจ้อยเยอะแยะมันยุกยิกงงงิงมันงังงัง
อืม <laughs> พอ ยาวไป
<laughs> คือ
อืมอืมสเปคเยอะ
ใช่ คือเมื่อก่อนก็ตามภาษาที่เรายังเด็กอะเนอะเรียกว่าสาวสะพรั่งอยู่บริหารเสน่ห์เราก็จะแบบอ่ะอยากได้คนสูง ตอนนั้นแบบอยากได้แบบคนสูงต้องหล่อเท่อะไรเงี้ย
เพราะเราก็สูงมากเนาะ
ใช่ตอนนั้นเรายังมีความเชื่ออยู่ว่าคนสูงเนี่ยคือคนที่แบบเท่แบบแฟนเราต้องสูง
อืมอืม
ซึ่งเอาเข้าจริงถามว่าหาได้ไหมได้นะ แต่วันหนึ่งอะค่ะที่เราแก่ตัวลงแล้วอะภายนอกทั้งหมดอะมันจะเปลี่ยนไป
อืม
แม้แต่ไลฟ์สไตล์การงานชีวิตสังคมก็จะเปลี่ยนไป สิ่งสำคัญคือเขายึดถือ value คุณค่าเดียวกับเราหรือเปล่า
อืม
เหมือนสมมุติว่าเราคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะเขาคิดว่ามันสำคัญหรือเปล่า หรือถ้าโอเคคุณไม่ได้ พี ซี ที่สุด คุณไม่ได้เข้าใจมันที่สุดหรืออะไรอ่ะ คุณพร้อมที่จะปลอบเราไหมในวันที่เราเหิดจากเรื่องสำคัญของเรา
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เอ็มมองว่าจำเป็นที่สุดในการใช้ชีวิตคู่
อืม
คือการให้ความสำคัญ ให้เกียรติ ให้เวลา
อืม
ชีวิตมนุษย์ใช้จ่ายด้วยเวลา อย่างที่คำว่าแบบเสียเวลาชีวิต อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ คุณหายใจได้อีกกี่ปี คุณอยู่กับคนที่คุณรักได้อีกกี่ปี แล้วทำไมคุณจะเอาเวลาเนี่ยไปให้กับคนที่หรือเรื่องที่มันไม่ได้สำคัญกับคุณอย่างแท้จริง
ค่ะ
ค่ะ ถึงบอกไงว่าจะมีแฟนกี่คนก็ได้ ตราบใดที่ทุกคนเนี่ยบริหารเวลาร่วมกัน แล้วยึดถือคุณค่าเรื่องเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าคุณทำไม่ได้อะเกียรติให้เท่ากันไม่ได้ เวลาให้เท่ากันไม่ได้ คุณค่าก็ไม่ได้ถืออย่างเดียวกัน ถ้างั้นนะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้แฟร์กับใครเลยค่ะ
ค่ะเอ่อมองดูเฌอเอมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความคิดแบบ liberal หน่อยๆเนาะทีนี้อยากจะถามว่าในโลกยุคนี้เนี่ยยังเชื่อในรักเดียวใจเดียวอยู่ไหมคะ
หนึ่งเลยนะคะ เป็น conservative กับสองก็คือ <laughs> คือทุกครั้งที่เอ็มได้ยินคำนี้เอ็มจะแบบ
เป็น conservative เรื่องความรักอืม
คือจริงๆเอ็มถือว่า conservative มากนะคะในในแบบว่าในเวทีโลกอ่ะจริงๆหลายคนก็บอก
อืม
พี ซี เนี่ยมันเป็นเครื่องมือของฝั่งขวา เพราะว่าหลายคนที่เราเห็นเป็นนักวิชาวิชาการฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะ non พี ซี ไปเลยพอมัน
อ่า
liberal จัดเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรที่ถูกควร พี ซี ถูกไหมคะ เอ็มก็จะถือว่าแบบเป็นคนที่เหมือนยังยึดถือในขนบยังยังเห็นความเป็นขนบอยู่ในตัวเอมยังถือว่าเฮ้ยมันต้องมีการดูแลมันต้องมีอำนาจรัฐมันต้องมีอะไรแต่มุมมองต่ออำนาจรัฐของเราเนี่ยก็อาจจะต่างจากที่คนไทยหลายกลุ่มมองรัฐตอนนี้
อืม อืม
เอ็มเรื่องรักเดียวใจเดียวถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อเพราะมันก็ต้องมีคนที่ไม่อยากจะแชร์แฟนกับใครอะค่ะนึกออกว่ามันก็ต้องมีคนที่แบบเธอเราไม่โอเคเราเราไม่ได้เพราะเอ็มก็ถามแฟนแฟนเอ็มก็รู้สึกแบบอืมถามว่าอยากอยากจะซึ้งกับปรัชญาข้อนี้ไหมไม่อยาก
อืม
เพราะว่าเขาอยากให้เราเป็นของเขาคนเดียวเราก็อยากให้เขาเป็นของเราคนเดียวเพราะฉะนั้นรักเดียวใจเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีในแง่ของไม่อยากเจ้าชู้หรือว่าเหมือนแบบเจ้าชู้ใน
อืม
ดี เอ็น เอ อะไรอย่างที่เป็น disclaimer ของแบบ ทั่วๆไปเอ็มมองว่ามันคือความรู้สึกว่าแบบคุณไม่อยากจะแชร์ชีวิตของคู่ชีวิตคุณอะกับใครทั้งนั้น
อืม
ชีวิตคุณต้องเป็นส่วนตัวเป็นแค่ของคุณสองคนค่ะ
ความรักของเฌอเอมนี่เป็นความรักที่โรแมนติกไหมคะ <laughs> ขอถามเหมือนแบบเพื่อนสาวคุยกัน
เอ็มว่าโรแมนติกนะ เอ็มว่าชีวิตเอ็มโรแมนติกมาก
อืม
คือถ้าให้คนอวยแฟนค่ะ ก็จะอวยอย่างไม่เจียมตัว
อืม คือเฌอเอมเป็นคนแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าแฟนเอมไม่มีอะไรที่แบบเอ็มต้องเจียมตัวในการพูดถึงเขา
อืมค่ะ
อืม
ขอถามหน่อยนะ อันนี้ถามแบบเหมือนเพื่อนถามกัน
ค่ะ
คือเฌอเอมเนี่ยคบกับแฟนมาตั้งแต่ก่อนประกวดแหละนะคะก็คือก่อนที่คนจะรู้จักเยอะขนาดนี้
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งตอนที่ประกวดเนี่ยมันก็มีการเอาภาพที่แฟนเฌอเอมเขาวาดรูปว่าน่าอิจฉามาก
ค่ะ
ล่าสุดก็มีอีกรูปหนึ่งที่ขายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะขายทุกรูปเลยค่ะ
ขายทุกรูป
ขายทุกรูปไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ เป็นหน้าเอมเอมก็ขายได้
ค่ะ
อืม
คือเขาวาดรูปเฌอเอมแบบสวยงาม แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นเนาะ She is going to universe
อื ม ค่ะ
I'm here on earth waiting
ค่ะ
อย่างงี้ ก็เลยอยากรู้ว่าพอเราแบบเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ
อืม
มันเริ่มมีคนที่เข้ามามากขึ้นไหมแบบอาจจะเข้ามาจีบอ่ะพูดง่ายๆมีไหมคะ
ค่ะ จีบเราหรือจีบแฟนคะ
จีบเราจีบเรา
อันคือคือจีบเราเนี่ยไม่รู้นะคะ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมี
อืม
ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าอ่าเป็นแบบ dangerous person เกินไป เป็นบุคคลแบบ wanted person แต่คือแฟนเนี่ยจะมาว่ามีคนเข้ามาเตาะตลอด
<laughs>
ซึ่งก็เข้าใจด้วยความน่ารักน่าชังอาจจะถูกสเปคหลายคนก็จะแบบอยากจะหยิกแขนบ้างอะไรบ้างอะไรค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแฟนคลับเอมเนี่ยที่จริงแล้วก็อาจจะเป็นแฟนคลับพัดก็เป็นได้อืม
อืมอืม ค่ะเฌอเอมเคยไปคุยเรื่องความรักแบบส่วนตัวส่วนตัวอย่างนี้บ่อยไหมคะ
จริงๆคนถามก็ตอบตลอดนะคะ แต่ว่าทุกคนเห็นหน้าเอมอาจจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้
โอ้นั่นน่ะสิทั้งที่จริงๆแล้วเวลาเฌอเอมอยู่กับแฟนนะคะต้องแอบไปดูใน
ค่ะ อืม
Instagram ดูเป็นคนหวานมาก
หวานค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ่อคนเรามีหลายโหมดเนอะขึ้นอยู่กับว่าเราเผชิญหน้ากับอะไรในบริบทไหน เราอาจจะดูแบบว่าอ่ะสมมุติเราเป็นสสเราอาจจะแบบค้านค่ะดิฉันท่านประธานค่ะดิฉันขอค้านค่ะขอค้านไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย แต่
อืม
ถ้าเราเป็นนางแบบเราก็อาจจะโอเคทำงานกับบ้านสวัสดีค่ะพี่ แต่พอเราเป็นแฟนปุ๊บอะเรารู้สึกบริบทเนี้ยเราให้เขาคนเดียว
อืม อืม
เราก็จะมีในด้านที่แบบเป็นของเขาคนเดียวแบบกินข้าวไหมคะคนดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะร้องไห้ไหมร้องไห้กับแฟนไหมตอนที่
คนนั้นขำ
คนขำไหนอะคือแบบอันเนี้ยคือคุยเหมือนเพื่อนคุยแหละคือเราตัดแบบเรื่องการเมืองไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
ตอนช่วงที่แบบเฌอเอมโดนหนักๆเรื่องเรื่องนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบร้องไห้ปรึกษาเขาไหมเขาปลอบเรายังไงบ้าง
อืม อืม คือต้องบอกว่าครั้งเดียวที่เอ็มร้องไห้คือวันแรกที่แถลงข่าว เพราะวันนั้นเรารู้สึกว่าเรากำลังเจอความกดดันที่ไม่เป็นธรรม
อืม
เรากำลังมีความรู้สึกว่าเราถูกมัดมือทุกทางและเราไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เพราะหลังเรามีคนมากมาย
อืม
ต่อให้เป็นกระสุนสิบนัดเราก็ต้องรับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแฟนเอ็มก็อยู่ข้างหลังเอ็มด้วยเหมือนกัน
อืม
ต่อให้เขาจะบอกว่าโอเคเขายืนข้างๆหรือเขาอะไรเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่คุณเผชิญกับสื่อกับสังคมจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่จะโดน
อืม
มีไประรานบ้างอะไรบ้าง ซึ่งนั่นเป็นครั้งเดียวที่เอ็มร้องไห้ เขาก็อยู่เป็นเพื่อนตลอดนะคะ แล้วแม้เขาจะถูกแบบบุกถึงร้านเลยนะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปเขาไปก่อกวนเขาอะ
อืม
เขาก็อดทน
อืม
เขาอดทนเพื่อชื่อเสียงของเรา เขาอดทนเพื่อภาพลักษณ์ของเรา ถึงเอ็มเอ็มถึงบอกว่ารักแท้เนี่ยมันคือการที่คุณจะรับบาปไปด้วยกัน คุณจะไม่ทอดทิ้งคนที่คุณรักไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วถามว่า เหตุการณ์นั้นมันให้อะไรกับเรา คือจริงๆแล้วอะค่ะ สมมุติคุณเป็นแบบว่าคนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อย่างที่หลายคนที่เขาเป็น public figure เขา lead activity เขาแบบว่า lead กลุ่มชุมนุม เขาเป็นเหมือนอ่าอาจจะเป็นแบบหัวหอกในเรื่องต่างๆนะการเมืองอะไรที่เขาอยู่คนเดียว เพราะว่าถ้าเขาโดนเขาโดนคนเดียว
อืม
เมื่อไหร่ที่จะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะรู้ว่ารักคือรักแท้จริงไหมอะต้องดูตอนที่เขาทำร้ายคนที่เรารักที่สุด นี่ไม่ได้บอกเพื่อให้ไปทำนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีคนทำอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องบอก แต่
อืม
คุณจะเจ็บยิ่งกว่าเขาทำกับคุณ คุณจะโกรธแค้นยิ่งกว่าที่เขาทำกับคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเนี่ยคือรักแท้
อื
เพราะเขาก็เจ็บปวดที่คนทำกับเอม
ม
แล้วเอมก็เจ็บปวดที่คนทำกับเขา ถ้าเราเลือกได้เนี่ย บางทีเราก็อยากให้เขาเลิกกับเรา เพราะเราไม่รู้ว่าในชีวิตเราจะเจออะไรอีกไหม
อืม
เหมือนเหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอ
ค่ะ
อืม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าเขาทนได้อะนั่นก็คือคนที่จะอยู่กับคุณ แล้วก็อยู่จนกว่าความรักจะสิ้นสุด
ค่ะอุ๊ยดีใจจังที่ได้เจอรักแท้ <laughs> ขอถามอีกคำถามหนึ่งในในในตอนนี้เราอยู่ในโลกยุคทุนนิยมเนาะ
ค่ะ
ซึ่งรักแท้เนี่ยมันไปกันได้ไหมคะกับโลกยุคทุนนิยมเราจะสามารถรักใครคนหนึ่งอย่างหมดหัวใจในโลกที่เราต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรหลายๆอย่างได้จริงไหม
อืม เอมว่ามันมันมันมีอยู่นะคะ มันไปกันได้ เพราะว่ามีอยู่มันแค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในร้อยมันก็ถือว่ามีแล้วอะ
อืม
แต่ possibility ที่จะมีเนี่ยมันน้อย หนึ่งคือคุณไม่ค่อยมีเวลาที่จะใช้ด้วยกัน ทุนทรัพย์ที่จะตั้งตัวจะแต่งงานจะมีลูกก็ยากขึ้น
อืม
ต่อมาก็คือความมั่นคงในชีวิตที่แบบอ่ะสมมติยังไม่ต้องแต่งก็ได้คบเป็นแฟนเงี้ยมีเวลาที่จะเอื้อเฟื้อกันไหมแก้ปัญหาให้กันได้ไหมแล้วมันจะรู้สึกโดดเดี่ยวไหมถ้าอีกคนเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาหรือไม่สามารถให้เราได้
อืม
มันยากที่จะรู้สึกไม่อยากเรียกร้องไม่อยากได้รับที่พึ่งทางใจจากคนที่เรารักซึ่งมันก็มีกรอบอยู่อะว่าให้คือให้ได้แค่ไหน
อืมอืม
ถูกไหมคะต่อให้แบบคุณสละชีวิตให้ได้เนี่ยรับกระสุนแทนได้เลยกระสุนจริงด้วยนะแต่ปัญหาก็คือถ้าของเงินเนี่ยถ้ามันไม่ได้อะมันก็เป็นเงินไม่ได้อยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นหลายเรื่องเนี่ยมันจะต้องเวทอนาคตของคุณ
<laughs> ไม่ใช่กระสุนยาง อืม
เวทเรื่องหน้าที่การงานถิ่นที่อยู่การแสดงออกคุณจะต้องวันหนึ่งคุณต้องลี้ภัยไหม
อืม
วันหนึ่งคุณจะเสียงานเพราะคุณแสดงจุดยืนหรือเปล่าวันหนึ่งถ้าแฟนคุณต้องย้ายไปที่ที่ค่าครองชีพแพงมากๆแล้วคุณต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อ่ะ
อ๋อ
คุณไปได้ไหมมันถึงโยงกลับไปข้อที่บอกว่าคุณถือคุณค่าในชีวิตเรื่องเดียวกันหรือเปล่าถ้าคุณถือว่าการทำตามฝันของแต่ละคนน่ะมันสำคัญที่สุดแล้วคุณฝันในทางเดียวกันมันเป็นความฝันเดียวกันแชร์ร่วมกันคุณก็ย่อมไปด้วยกันไม่ว่าฐานะทางการเงินของคุณเป็นยังไงแต่ถ้าความฝันมันบังคับให้คุณแยกกันน่ะความรักของคุณมันก็ต้องแยก
อืม
แม้ว่าจะเป็นรักแท้คุณอาจจะจดจำอีกฝ่ายตลอดไปไม่เคยมีใครแทนเขาได้แต่ความฝันจะบังคับให้คุณต้องอยู่คนละที่
อื้อหื ม คุยกันมาครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อย
ค่ะ
<laughs> คุยครบทุกประเด็นจริงๆนะคะ คือการเมืองเป้าหมายเฌอเอมหลังจากนี้ หรือแม้แต่โดนคุณปรินาแจ้งความนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเรื่องความรัก
ค่ะ
อีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันคือเป้าหมายความรักแบบเฌอเอมเป็นยังไงคะ
ค่ะ
หลีตาคิด
เอมก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าที่มีตอนนี้มันก็เป็นตัวเป็นตนไปแล้ว
อืม
ถ้าจะเอาเป้าหมายในอนาคตนะคะ อืม
ยังไม่คิดอยู่กับปัจจุบัน
ไม่มีอะค่ะ ตอนนี้ที่ที่คิดอย่างเดียวเลยก็คือว่าเราต้องไปเจอผบชนจริงไหม คือเป้าหมายความรักเอมรู้สึกแบบความรักมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องไม่ต้องเดินหาไม่ต้องแสวงอืม
อืม แต่ว่าเป็นจุดที่แบบ มีความสุขกับคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ